กรณีนี้
ก็ตามแต่ดุลพินิจของศาลนะคะเราจะสามารถดูได้ว่าประเทศเรายังมีความยุติธรรมอยู่ไหมเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของศาลว่า ศาลในประเทศไทยเนี่ยจริงๆมันมีใครอยู่เบื้องหลังหรือเปล่ามันมีอำนาจมืดอะไรอยู่เบื้องหลังศาลใช่ไหมมีอำนาจเหนืออำนาจตุลาการหรือเปล่าถ้ามันมีอำนาจเหนืออำนาจตุลาการเนี่ยมันก็แปลไปได้ว่าวันนี้อาจมีการฝากขังเกิดขึ้นแต่ถ้าศาลเนี่ยเป็นอิสระเป็นองค์กรอิสระอย่างแท้จริงเนี่ยที่เหลือก็เป็นดุลยพินิจของ ผู้พิพากษา ในการ อนุญาตให้ประกันหรือไม่อนุญาตให้ประกันค่ะ
ในกรณีที่เราไปชุมนุมที่หน้า SCB แล้วก็ที่ห้าแยกลาดพร้าวนี่คือเรามั่นใจใช่ไหมครับว่าเราไม่ได้ทำผิดอะไร
ตามหลักรัฐธรรมนูญเนี่ยกล่าวไว้อย่างชัดเจนเราทำตามทุกอย่างตามหลักรัฐธรรมนูญคือรัฐธรรมนูญกล่าวไว้ว่าประชาชนทุกคนมีสิทธิและเสรีภาพในการที่จะแสดงออกทางการเมืองไม่ว่าจะด้วยกรณีใดๆก็ตามและอีกอย่างเนี่ยในฐานะที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ย ทรงอยู่ในฐานะประมุขของรัฐ ในตามกระบวนการของหลักประชาธิปไตยที่เป็นหลักสากลเนี่ยประชาชนมีสิทธิสอบถามหรือตั้งข้อสงสัยตั้งข้อเรียกร้องตามกระบวนการประชาธิปไตยว่าทรัพย์สินที่พระองค์จัดการเนี่ยหรืออยู่ในอำนาจของสำนักทรัพย์สินพระมหากษัตริย์เนี่ยนำถูกไปใช้อย่างไรบ้างและยิ่งในกรณีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ย
ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ
การอ่านคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นไปชอบหรือไม่ประชาชนทำหน้าที่ตามหน้าที่ของประชาชนคือในการตั้งเวทีเพื่อท้วงติงและสอบถามซักถามว่าสิ่งที่ทำไปเนี่ยถูกต้องหรือเปล่าหรือผิดหรือไม่ เราทำตามรัฐธรรมนูญทุกประการไม่มีสิ่งใดผิดเลย
หากวันนี้มีการ เราระบุมาว่าเรามีความผิดในตรงนี้เราจะ ส่งเสริมให้เยาวชนคนต่อไปนี่ทำยังไงบ้าง
อะไรนะคะ
ถ้าสมมติเราทางศาลระบุมาว่าเราผิดในมาตรา112เนี่ยครับเราจะบอกเยาวชนคนอื่นหรือว่าเพื่อนคนอื่นให้ทำยังไงต่อบ้างหลังจาก
แปลว่าประเทศเราเป็นระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ตามที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเมื่อช่วงที่ผ่านมา ว่าจริงๆแล้วอำนาจการปกครองเนี่ยเป็นของพระมหากษัตริย์อำนาจนิติบัญญัติบริหารตุลาการเนี่ยไม่เป็นไปตามประชาธิปไตยคำว่าประชาธิปไตยเนี่ยมัน แปลโดยชัดเจนอยู่แล้วว่าประชาชนเป็นผู้มีอำนาจเป็นใหญ่ฉะนั้นอำนาจนิติบัญญัติบริหารตุลาการควรเป็นของประชาชน มาตรา 112 เนี่ยก็อย่างที่เราทราบกันว่ามันเป็นมาตราที่ถูกนำมาใช้กลั่นแกล้งทางการเมืองกันตั้งแต่อดีต จวบจนในยุคปัจจุบัน และหวังว่าในวันนี้มาตรา 112 ก็จะไม่ถูกนำมากลั่นแกล้งมาใช้อีกในวันนี้แล้วก็มากที่สำคัญเนี่ยมาตรา 112 ไม่ควรจะต้องนำมาใช้กักขังใครที่อยู่ในเรือนจำต่อไปครับ
ค่ะขอเสริมนิดนึงถ้าพี่ถามว่าวันนี้เราจะฝากถึงคนรุ่นใหม่ยังไงเนาะต่อคนข้างนอกถ้าศาลวินิจฉัยว่าเราได้กระทำความผิด คือ เราอยากฝากถึงคนข้างนอกอะค่ะให้ได้ตรวจสอบว่าจริงๆแล้วประเทศเรามันปกครองด้วยระบอบอะไรกันแน่และสิ่งที่พวกเราทำนั้นมันถูกหรือว่ามันผิดอะค่ะเราอยากฝากให้ประชาชนเป็นคนได้คิดวิเคราะห์เรื่องนี้เองอะ
คนอื่นจะรู้ เป็น สุดท้ายผมมองว่า การพูดสิทธิและเสรีภาพการพูดไม่ว่าเราจะพูดอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ใครก็แล้วแต่ครับ ถ้าจะมีความผิด ก็อยากให้ฐานความผิดหรือมูลความผิดนั้นมันเท่าเทียมกันทุกคน อย่างเสมอหน้ากันอย่างแท้จริงครับ ถ้าอยากฝากคนรุ่นใหม่ก็อยากฝากให้ ทุกคน มีความสนใช้คำว่ามีความสนใจในเรื่องการเมืองมากขึ้นแล้วกันครับเพราะว่า อย่างที่เพิ่งทราบกันไปว่าอย่างกรณีในสภาที่เพิ่งมีเรื่องของแบบ การคว่ำร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนเนาะ ก็ทำให้เห็นแล้วว่า ระบบรัฐสภาตอนนี้มันเป็นอะไรที่ไม่ฟังก์ชัน ก็ ออกมาเรียกร้องกันครับออกมาเรียกร้องกันเพราะว่า สุดท้ายแล้วมันมีแค่ประชาชนเท่านั้นแหละที่จะช่วยกันได้ในประเทศนี้ครับ
ก็อยากฝากนะครับให้พี่น้องประชาชนนะได้เห็น และก็ได้ทบทวนกันดูนะครับถึงท่าทีของกระบวนการศาลรวมไปถึงกระบวนการทางการเมืองที่ฝ่ายรัฐกำลังใช้เล่นงานทางกลุ่มพี่น้องประชาชนอย่างพวกเราที่ออกมาเคลื่อนไหวเรียกร้องความเป็นธรรมในสังคมนะครับ ว่า บ้านเมืองนี้เนี่ยถ้าหากจะจัดการกับคนตัวเล็กตัวน้อยอย่างประชาชนสามัญชนธรรมดาอย่างพวกเราด้วยข้อหาที่รุนแรงนะครับ แล้วก็การตัดสินตีความว่าพวกเราเนี่ยเป็นพวกล้มเจ้า ก็ให้สังคมได้เห็นแล้วก็ได้ตัดสินไปพร้อมๆกันนะครับ ใช่ว่าพวกท่านจะตัดสินได้แค่คณะของพวกท่านกลุ่มเดียวเท่านั้นเองแต่สังคมเนี่ยแหละจะเป็น